รู้หรือไม่ว่าเหยื่อซองเขียวกับซองฟ้าของพิมพ์เราเก็บรวมกันไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูว่าถ้าเกิดเราเก็บเหยื่อในซองสีเขียวกับซองสีฟ้ารวมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น โดยเราจะนำเหยื่อจากซองสีเขียวและซองสีฟ้ามาเก็บรวมกันในภาชนะเดียวกันนะครับ และตอนนี้ในมือข้างซ้ายของผมก็คือเหยื่อจากซองสีเขียวนะครับ และในมือด้านขวาของผมก็คือเหยื่อจากซองสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่รวมกันเลย โดยผมจะใส่สีเขียวไว้ด้านล่างนะครับ และใส่สีฟ้าไว้ด้านบนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มจับเวลา
เฮ้ยกล้องไม่เห็น ปิดหน้าไว้กล้องไม่เห็น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากเวลาผ่านไป สี่ ชั่วโมงแล้ว ผลการทดสอบของเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเทออกมาเลยนะครับ ชอปึ๊บไหนลองดูซิโอ้มันเริ่มมี ความเหนอะเนอะนะครับ เริ่มมีความเหนอะเนอะโอ้ยตรงนี้เริ่มโดนกินไปหน่อยแล้ว เริ่มโดนกินไปหน่อยหนึ่งแล้ว นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวผมลองดูตัวอื่นซิ ตัวที่อยู่ด้านบนยังไม่เกิดความเสียหายนะครับ ก็จะอันนี้ตัวนี้น่าจะเยอะที่สุดเนาะ นี่น่าจะเยอะที่สุด ตัวอื่นๆก็ยังไม่เกิดความเสียหายนะครับ เดี๋ยวลองดูในตัวส่วนของ พี วี ซี พี วี ซี ก็มีเยิ้มๆครับ เป็นน้ำมัน อ๋อ พี วี ซี ตัวนี้เริ่มเหนียวๆครับ เริ่มเหนียวๆ อันนี้ตัวซองเขียวนะครับ เริ่มเหนียวๆแล้วเหมือนกัน อ๋อตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่า ตัวนี้เยิ้มเลยเห็นไหม เห็นไหมเยิ้มเลยอะ นี่ แต่โดยรวมจริงๆแล้วยังใช้งานได้นะ สี่ชั่วโมง แต่ถ้านานกว่านั้นผมคิดว่ามันคงเสียหายเยอะกว่านี้นะครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ เก็บแยกกันนะครับ เจ้าซองฟ้ากับซองเขียว อันนี้เราทดสอบในเวลาแค่สี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบแบบข้ามคืนให้ดู
อันนี้ที่เราเก็บไว้ข้ามคืนนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า เหยื่อ ค่อนข้างเสียหาย นี่ฮะ ละลายแล้วก็ เสียรูปไปเลย ละลายติดกันไปเลยนะฮะ อันนี้เราทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ นี่ฮะดูนี่ มาดูฝั่งของ ซองเขียวบ้างครับซองเขียวก็จะมี เยิ้มๆน้ำมันออกมานะฮะ หางผิดรูปไปเลย ตัวนี้หางผิดรูปไปเลยนะครับ ฝั่งของซองเขียว ก็จะมีเยิ้มๆน้ำมันออกมา เหยื่อเสียรูปเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วจำไว้นะครับเพื่อนๆอย่าสับสนนะครับอย่าเก็บเจ้าพิมพ์ซองฟ้าไปรวมกับเจ้าพิมพ์ซองเขียวเด็ดขาดนะครับถ้างั้นแล้วเหยื่อมันอาจจะเสียหายได้นะครับสำหรับคำแนะนำในการเก็บรักษานะครับสำหรับเจ้าตัวพริมพ์ซองฟ้าของเรานะครับหลังจากใช้งานแล้วเราควรจะนำมาเก็บอยู่ในซองนะครับโดยเราจะมีถาดให้นะครับก็นำมาจัดเรียงใส่ถาดแล้วก็เก็บใส่ลงซองให้เรียบร้อยนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับและก็ไม่ควรนำไปปนกับตัวซองสีเขียวเด็ดขาดนะครับเด็ดขาด ถ้าสี่ชั่วโมงยังพอทนแต่ถ้าข้ามวันพอเลยนะครับ